งหน่อไม้ได้จ้าทุกคน ยั่วยั่วจ้า ใส่เห็ดขอน ใส่บักบวบค่ะทุกคนวันนี้มามามาสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ FC ได้
มา
แกงหน่อไม้ได้อค่ะมื้อนี้เด้อ
แกงใหม่เด้อมาเด้อสวัสดีค่ะ
แกงหน่อไม้ ตำกล้วยกันนี่ค่ะ ที่ตำกุ้งสดพร้อม มามาค่ะทุกคนอ่ะกินกินกิน แซ่บๆต้องกันนะคะเด้อ
สุดกินตำกล้วยก่อนนะคะ กินมือ
แกงหน่อไม้
กินมือก่อน
มันกระเทนอยู่ข้างล่างค่ะทุกคนค่ะ จะสิว่างใส่บุ้ยหมองว่าง อ่ะ ว่างข้างล่างไปก่อน นี่อ้อมบักหอยพร้อมเนี่ยโอ้ยซีมอ้อมบักหอยก่อน อ้อมบักหอย มีแกงหน่อไม้
เดี๋ยวเด็กมา ได้ใจเว้ย ส่ง
แซ่บบ่ ใส่บักขามหน่อยตำใส่บักขามหน่อยนะคะ อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนลวกปาก แดดแดดเด้อค่ะมัน อยู่นนทบุรีคือเก่า ฮ้อนฮ้อน
จะไม่มีใส่ไปอยู่นอนทบุรี ไม่อยู่ใส่
สิไปอยู่ไสมานะ
หมองไม่อยู่ละที
โอ้ยว่าอะไรยังหัวละวะนี่
ไปหมองไม่ละบอก
อยู่นนทบุรีตั้งโดนตั้งนานแต่มันบ่สิย้ายไปใส่อีก
ไม่ได้หยังก็บอกมาเลย
จากหรือเพิ่งเพิ่นมาอยู่ทุกคนเลย กินขาแล้วค่ะเนี่ย เอาบ่มัน ร้านชายตื่นละบ่ แฮะแฮะอยู่คนหน่อย
แม่ รับนะ
อะไร โอ้โห
เออเนาะ
กินเบิร์ดได้เลยนะ
มาก
กินเบิร์ดได้เลยนะเนี่ย
กินได้เบิดเดียวนะ ไม่มองว่างค่ะทุกคน ว่างข้างล่าง
แจงหยังล่ะ
เฮ้ยเอาตัวหน่อยมาว่างเลยตัว
แจงปลาหยังล่ะ
เอาทุกคน
ผมมักมาสั่นสูง กินเลย
อันนี้ปลาเอิ้นปลายังก่อน
ของทะเลวะ
ปลา ปลาโดนะ แม่นอยู่บ่
บ่จัก
มานี่มานี่มานั่งทางนี้
โอ้ยไกลเวอร์เลย
ไม่ไกลหรอก
คนหน่อยดิ
นั่งด้วยกัน เนี่ย
อืม
เนี่ยคนหน่อยก็มาพุ่นนะ
โอ้ย
กินข้าวกันนะ
อัน ปรุงกินเลย คนหน่อยมากินน้ำมาเลยนะทุกคนเบิ่งแน่น่ะ เห็นกันอยู่ว่าโอ้ยอย่าเอากล่องซูมให้เบิ่งไกลๆเด้
แงแง แง
เดี๋ยวเอากล่องซูมให้เบิ่งไกลๆเด้
เห็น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 
เบิ่งนะซูมให้เบิ่งจังหวะกันนะพี่น้อง คนหน่อยก็มาแม่น
อ้าว
เด้อ
กินไข่ปะ
อืม
เบิ่งแน่น่ะเบิ่งแน่นั่นเบิ่งแน่นั่น
ข้อข้อข้อ หัวหัว
2 เดือนเด้เนาะ2 เดือนนี่บ่เนาะ
2 เดือน 4 วัน 3 วัน
2 เดือน2 เดือน 3 วันทุกคนเนี่ย2 เดือน 3 วัน
เกิด3 เมตรเลย ไม่ควรบ่กินแบบนี้
ฮะ
กุ้ง
กินดิบบ่เป็นติอ๋อ <laughs> มันนอกหลาย กินดิบบ่เป็น
อ้าวเออ
พูดนะหาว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 เบิ่งเด้อ
เจ๊สามหาอะไรครับ
คน สาม
เดี๋ยวยายเอาให้
ตื่นพอดี ก็กินเขาแล้วก็ตื่นนอนแป๊บนึง
ผมไปหาหมอ ความนอนนะคะ
เป็นไงบ่
หาหมอฟัน มือไปเสือคู่ ไปสื่อใจ ถามหลวง
เฮ้ย ไปฉีดยาวางได้ปะ
วัคซีนบ่ เขาบ่ได้ระบุโรงพยาบาลให้บ่
ที่ไหนก็ได้ใกล้บ้าน
อ๋อ คันเขาว่าที่ไหนก็ได้ใกล้บ้านน่ะเขาให้เปลี่ยนตาม
มันไม่
อนามัย
ที่ไหน
ถ้าเป็นสวนใหญ่
ยี่หมองวางนอนไปแหละแม่สิให้เบิ่งตลาดนะ ทางไปตลาดนู่นแถวหอนาฬิกา
อ๋อเออเออแมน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  อยู่แถว
ทางไปได้บ่มื้อนี้
ได้
มันควรจะพาไป
เออวันวาย
ก็จะเศร้า
มันได้สอง
ก็แล้วจะหวาน
เดี๋ยวเราก็ต้องมันตื่น
มันตื่น นอนมันตื่นยายนอนบ่ตื่น
นั่งแท็กซี่ไป
อืม อยู่แถวๆนั่นล่ะ
ที่แม่บอกอ่ะ
อืม
ยังเห็นพี่กูพาไปบอกว่า ไม่เป่าบ่ เพชร
โอ้ยแสบค่ะทุกคน เรื่องบอกมันกรอบ ข้าแสบอยู่ ตำกล้วยมา เอ้า ไปตั้งคนกันไดคือบ่เห็นนั่นแกงหน่อไม้ ไปยังหัวได้แบบ ไปบอกตั้งแต่ตั้งหน้าเอาไหม โอ้ยหนอ แกงหน่อไม้หายไปใส่ด่า ทำไม
จะมาคุยป่ะเนี่ย
เอา
โอ้ย
เอาน้องคักๆโดด
เขาเอิ้นว่าแจงป่า
ยังจัง เนี่ย
ใช่ไหม
แกงไงก็ยาย
แจงป่า เขาเนื้อปลาใส่
บ่
เสือแสบได้เนี่ย
อ๋อ
หวานหวาน
โอ้ยโซเลไปโซเลมาทุกคนแกงหน่อไม้หลุดออกจากกล่อง มันเป็นใหม่เด้อ เว่านัวหัวมวนไปล่ะ คุณน่ะคนหน่อยก็ได้แนมเบิ่งยายเนาะ โอ๊ย
ไม่ควรควรค่ะ
ขั้นเขียวครับ ไล่ทำทายอยู่โอ้ยปวดคักปวดแน่
เฮ็ดเอาให้ยายควร
โอ้ย เบิดเวลาทำการ เบิดเวลาแล้ว
หาพร้อมไหนก่อน
หมดเวลาแล้ว
หาพร้อมไหนก่อน อ้าวยังมาเนาะ
คุณน้ำมาขาย หลายอย่างหลายอย่างเลยคุณ ผักสดผลไม้เลยวะ
จะพี่นั่งไปยัง
โอ้ยเผ็ด แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะทุกคนทั้งอิ่ม หลายอย่างค่ะมัน แกงหน่อไม้ ตำกล้วย
ไปเที่ยวทะเลก็น้ำทะเลสะอาดดีค่ะ
บอก
มันหัวหาดส่วนตัวกันเนาะ
มันเป็นหาดส่วนตัวมันก็สะอาด ทั้งตำกุ้งทุกคนเอ้ย ตำกุ้งตัวบักใหญ่นะมื้อนี้ จับให้เบิ่ง เอ้า ตัวนี้ขึ้นไหว <laughs> โอ้ย
บักใหญ่
จับให้เบิ่ง เอฟซีเพิ่นเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
ตัวนี้คือหน่อยแท้แม่ควร
พุ่นน่ะ ตำกุ้งตัวบักใหญ่
ทุกคน เจ้าอย่าอารมณ์ดีหลาย
จับขึ้นมาตัวหน่อยนะตัวนั้น
ใหญ่ โอ้ย ควร
เด็กแบบนี้ดีกว่า
อ่ะ ทุกคนคะ มื้อนี้ก็สิจบคลิปไปซ้ำให้ก่อนนะคะทุกคน ว่าสิเอาน้องมาจบคลิปนำ น้องย่างเขาในบ้านแล้ว <laughs> ค่ะทุกคนคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งปิ๊งๆ นะคะ ทุกคนคะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ของเลดี้ ให้เลดี้ได้มีกำลังแรงใจทำคลิปใหม่ๆ ต่อๆ ไปนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวกันเล่มๆ อีกค่ะทุกคน บ่ทันได้แล้วง่ายดอก มื้อนี้นั่งเล่นอยู่นี่ละ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีนะ บ๊ายบาย